สวัสดีครับผมการนะครับ Master Certified Used Car นะครับ สาขาประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ วันนี้ครับผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอครับ คันนี้นี่ทีเด็ดเลยครับ Commuter ครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับ เกียร์ออโต้นะครับ ภายนอกรอบคันนะครับ เดิมๆเลยครับ ใหม่เนียบ มาดูภายในครับ เบาะหุ้มหนังทั้งคันนะครับ เบาะหลังครับ เป็นเบาะสามแถวนะครับ มีคอนโซลเตี้ยมาให้แล้วนะครับผม เบาะนี้ก็หลายหมื่นบาทครับ อ่ะ เดี๋ยวดูรอบคันครับ ภายนอกรอบคันนะครับ คลีนเดิมๆครับ สวยใสเลยครับ เดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูครับ
อ่ะเอาเอา
ด้านท้ายนะครับ
เรียกเรียกจ้อย
ตะเข็บเดิมนะครับ ทั้งหมดครับคันนี้น็อตไม่มีขยับครับ
เดี๋ยวหลังเรียกจ้อยมาหลังเรียกจ้อยเรียกสามเดี๋ยวเขาได้จ้อย
แล้วก็มาดูทีเด็ดครับคันนี้เลขไมล์เพียง สามหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ รถสวยไมล์น้อยครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับกับ Commuter ปี สองพันยี่สิบ นะครับที่ผมแนะนำไป ราคารถคันนี้นะครับ เสนอขายเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับ เรามีไฟแนนซ์บริการหลากหลายที่เลยครับ ทั้งเกียรตินายชินโอริโคอะไรต่างๆ มีหลายที่เลยครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลยครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษซื้อกับเรา ดอกเบี้ยถูกสุดครับ สามจุดเก้าเก้า ครับ เริ่มต้นนะครับ สี่ ปีครับ แต่คันนี้ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะครับ หรือประมาณ เจ็ด ปีครับ ครับผม แล้วก็ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ชอบสอบถามนะครับว่ามีแคมเปญอะไรบ้าง บริการหลังการขายมีอะไรบ้างนะครับ ซื้อรถกับเรานะครับ ซื้อรถกับเราเนี่ยหลังการขายไม่ต้องห่วงครับ เรามีบริษัทในเครือนะครับ คือบริษัท เอ็ม เอส Boss Service นะครับ ซึ่งให้บริการดูแลตรวจเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมอะไรต่างๆ เนี่ยเหมือนกับศูนย์บริการเลยครับ ท่านสามารถใช้บริการได้ทุกสาขาเลยครับผม มีทั้งหมด ยี่สิบสาม สาขานะครับ ทั่วประเทศครับ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นครับผม แล้วก็คันนี้นะครับ ถ้าซื้อรถกับเราเนี่ย เราเรามีการแถม voucher นะครับคูปองนะครับสำหรับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ส่วนลดของแบตเตอรี่กับเปลี่ยนยางเนี่ยของ เอ็ม เอส Boss เนี่ย เราแถมให้ด้วยครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับ ศูนย์แปดหนึ่ง ครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด สองสามเจ็ดสอง ครับ ผมการครับ สวัสดีครับ